อื้อหือ
แย่งกับพี่หลังเลย ผมวิ่งกันหน้าประตูแล้วพี่ยังเหนื่อยแล้ว
ขึ้นลงไม่ไหวไม่ไหว
ผมพี่กับพี่
อื้อหือ อันนี้ไม่ใช่วันของเรา
ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วสนุกนะ
ได้อยู่ได้อยู่
สนุกก็โอเคแล้ว
สนุก เกม พยายามอยู่นี่1-2 ได้หรอ ไม่ได้กระชาก กระชากกระชาก ใหญ่ ใหญ่กว่าไงแต่ เขากระชากได้อันนี้มันแบบกระชากแบบ ไม่มีใคร
แน่นเลยพี่ มันยังแบบพอได้หายใจสักแป๊บหนึ่ง
แล้วตอนนี้1-2
ต้องยิงไกลเยอะๆหน่อยมั้งเนี่ย
อะไรพี่
ต้องยิงไกลเยอะๆหน่อยมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ต้องยิงไกล
อ้าวพี่ชายเจ็บขาเหรอ
ป่วยขาสั่น หายป่วยเลยเออ
เอ้า
ขาสั่นแง่แง่แง่
อืม
เลยไม่เล่นดีกว่า
กินข้าวน้อยหรือเปล่าพี่
ผมป่วยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับมันไข้หวัดใหญ่
อ๋อไข้หวัดใหญ่เหรอ โอ้ นี่ก็สั่นทั้งตัวเลยนะหนาวนะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เออตอนเป็นหนักๆแม่งแบบ น่ากลัว
เหรอ โอ้ยดีไม่เคยเป็นนะเนี่ย ติดจากลูกป่ะพี่
ไม่ ผมไม่มีลูก
เพราะเด็กเด็กเป็นกันเยอะไง เอาแล้วรักษาไงพี่ตามอาการเหรอ
ครับกินยาตามการมันไม่ได้เป็นอะไรมากแต่มันไม่หาย
อ๋อหายาก
เออ แล้วผมก็หยุดน้ำเย็นหยุดอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
นี่ผมโดนสตั๊ด
กินน้ำเปล่าแล้วแม่ง
กินสไปร์พี่สไปร์
เออ
ขมปากใช่ไหมขมคอกินสไปร์ช่วยเลย
อันนี้แก๊งพี่จอนี่ที่เตะวันศุกร์ด้วยกันปะครับ
ครับพี่
ใช่
ดีแล้วดีแล้วชวนมา
มีคนอยากมาแต่เขาก็ไกลเขาอะไรเงี้ย คนละฝั่งเขาฝั่งนู้นเกตไง
ฝั่งนู้นคือ
อยู่ฝั่งปากเกร็ดจะไปโซนนู้นไงพี่
ปากเกร็ด
แต่นี่น้องเขามาจากดอนเมืองนี่ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ออกจากบ้าน
แต่แก๊งวันศุกร์พี่จ๊อกก็ยังเตะกันอยู่ทุกศุกร์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ แต่มันมีเด็กด้วยสนามเดียวแล้วพี่สนามสองสนามไม่หนุกมัน
ยังสองสนามเหมือนเดิมไหม
พอห้าทีมใช่ไหมสองสนาม
มันมั่วไหม
ไอสนามที่มีสองทีมอ่ะคนไม่ค่อยเข้าไปเปลี่ยนกันไง
อ้าว
มันเลยไม่หนุกไงเขา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มันเลยแบบกร่อยๆไง
มีงี้ด้วย
ถ้าแบบออกปุ๊บไปรอออกตามระบบนะมันก็สนุกกว่านี้
แม็กหายไปเลยแม็กอะ
อืมงอนมั่ง
แก๊งไอ้แม็กทีมนี้
พวกปานก็หายปานนี่ไม่ได้คุยกับใครเลยเนี่ย
ตานมันเตะบอลอย่างเดียวไม่ได้อะไรกับใคร
เจ็บเข่า เจ็บเข่าเนาะ
ผมว่ามันขี้เกียจมาไม่หนุกแล้ว แก๊งไอ้แม็กไม่ได้มา
ทำไมมันหายไปเลยนะ แม้เขาก็ไปหลายสนามนะพี่เขาไปเรื่อยๆโอ้ยคลองสี่คลองห้ายังไปเลยนะ ใกล้ที่ทำงานมั้ง
ใครเจอ
ผมเอาใกล้บ้านอย่างเดียว <laughs> เน้นใกล้บ้านพอละ
ให้ผมไปเตะที่ผมไม่อยากไปแล้วปักหลักแล้ว ไม่รู้จะเล่นได้อีกนานไหมแค่นี้
เฮ้ยได้อีกนานดิพี่เพิ่ง40เท่าไหร่เอง 45เองโอ้ย
ก็หวังว่าแหละ
60ค่อยว่ากันพี่เกษียณพอดีเนาะ
กลัวเข่ามันจะไปก่อน
อืม
เข่าไม่ดีเลย
น้ำหนักก็ลดยาก
แต่ว่า
ใช่ไหม
ผมเล่นไม่ค่อย
วิ่งเยอะไม่ได้เนาะ
อะไรอยู่แล้วมันก็พอเล่นได้แหละ
วิ่งเยอะไม่ได้
แต่ไม่รู้ว่าไหนมันจะรุนแรงขึ้นมาบ้าง
เอาแล้วพวกคอลลาเจนนะพี่ได้กินบ้างปะ
ไม่ใช่
อุ้ยต้องเสริมนะพี่ ต้องเสริมนะ ที่กลุ่มวันศุกร์มีน้าคนหนึ่ง71แล้วนะ
คอลลาเจน
เขาปวดเข่าแล้วลูกเขาซื้อให้กิน โอ้เขาบอกว่าดีขึ้นเยอะเลยกินต่อเนื่อง คอลลาเจน type 2นะไม่ใช่แบบไอ้ที่หน้าใสนะ
ครับครับ
เป็น type 2
ไม่หลุดสองเลยล่ะ
ผมก็เลือกกินนะพี่มันมีหลายยี่ห้อไงบางยี่ห้อเรากินไปก็ไม่รู้สึกเลย
ใช่ใช่ใช่ เห็นอยู่เล็งเล็งอยู่จะซื้ออยู่
พี่กินในนี้ก็ได้นะนมอ่ะนมที่พวกกระดูกอ่ะช่วยได้นะ นิดนึงก็ยังดี
นมสดแคลเซียมพวก
เออใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยเหรอ
แคลเซียม
พวกคนแก่เขากินอ่ะ <laughs> ไม่ใช่
โอ้โหพูดนะ
<laughs> ไม่รู้จะอธิบายไง
ไม่มาพูดกูไม่กินดีกว่า
อันนี้น้ำข้อเข่าไงน้ำข้อเข่าคนละแบบนะอันนู้นกระดูกก็วิตามินซีนะ
เออ พวกแบบ
แต่ข้อเข่าเนี่ยมันน่าจะเป็น
แคลเซียม
พวกหาพวกแคลเซียมอ่ะพี่ช่วยได้
คอลลาเจน
แคลเซียมคอลลาเจน
เอออะไรก็ได้ที่เป็นแคลเซียมอ่ะ
บางยี่ห้อไททูพี่แต่ว่าผมดูแล้ว อ๋อมิลลิกรัมมันน้อยถึงนี้เอง50อย่างเงี้ย บางยี่ห้อ200กว่าอย่างเงี้ยต่างกันนะพี่ เออแฟนก็สั่งซื้อมาผมเอ้า โอ้ต่างกันเยอะเลย ผมกินของไอ้ยี่ห้ออะไรวะซีซีแคลเซียมคอลลาเจนอ่ะดีนะแต่ว่าข้อเสียรสชาติมันทำแบบรสผลไม้ไง อยากชอบแบบจืดๆก็พอไง
มันเป็นเม็ดไม่ใช่เหรอพี่จ๊อบ
เป็นผงครับพี่ละลายน้ำละลายน้ำ
ไม่ได้สกัด ละลายน้ำเอาเหรอ
ซีซีแคลเซียมคอลลาเจนอ่ะผมรู้สึกดีอ่ะกิน
อ้าว คอลลาเจนที่พี่จอร์จแนะนำนี่คือละลายน้ำเหรอแล้วที่เป็นเม็ดใส่กระปุกไงโอเคไหม
ละลายน้ำครับพี่ ไม่เคยลองเลยพี่ ผมว่าละลายน้ำมันน่าจะซึมได้ง่ายไง
มันน่าจะ เหรอ
ใช่ไหมล่ะมันละลายแล้วนี่พี่ถ้าเป็นเม็ดมันต้องไปย่อยใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เจ้าขาวนี่เขาสนามเขาจัดให้ไหมพี่
ฮะ
ทีมขาวนี่สนามเขาจัดให้เหรอ
เปล่าครับ ก็พวกเราทั้งนั้นแหละ
อ๋อที่เขาจัดให้คือทีมเด็กวันนั้น
วันจันทร์ที่แล้วจันทร์ที่แล้ว
ใช่ไหมเออ ทีมเด็กทีมเด็ก อันนี้คือที่เล่นกับพี่วันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ครับ แก๊งนี้แต่แบบ มีบางคนไม่ค่อยได้มานานเลย พวกเราทั้งนั้นในกลุ่ม